อ่ะ
อ่ะจบแล้วหนึ่งฉาก
ไม่ยากเท่าไหร่ฉากนี้ไม่ยากเท่าไหร่ อันนี้น่าจะเป็น พี่ว่าน่าจะเป็นฉาก secret ถ้าฉากธรรมดาน่าจะเป็นเหมือนปกติ
ไฟ อืมมีไฟ
เนี่ยฉากธรรมดาเนี่ย
น้ำ
เราต้อง
ลม
เริ่มด้วยกังหันกังหันอีกว่าวะ
ใช่ไหมพี่ผมว่านี้มากินไฟมันน่าจะต้องมีน้ำแล้วก็มีลมไหม สามฉาก
อ่ะ อุ้ยกดผิด
เพราะมันจะมีกังหันได้อะ
ฉาก
ทำมีมทำเมฆได้
ฉากนี้ฉากนี้ ฉากนี้จะเป็นอ่ะลองคิดเป็น normal ก่อนเป็นแบบปกติเลย ปกติเลยนะถ้าปกติเลยอะไรเกิดก่อนวะ
อือฮึ อะไรดีอะพี่ แบบปกติที่แม่งมีในนี้ใช่ไหม
เออเอาแบบเอาแค่แบบ
ว่าแม่งแบ่งแบบ แม่งแบ่งเหมือนเป็นคนละยุคเลยนะพี่ แม่งมีเฟือง
ใช่ ถ้าตามโลกเราคือแม่งไม่ได้ผลว่ากับเกมเนี้ย
เออ แม่งคือไม่ได้พี่ผมว่าแม่งเอาหลักแม่งมาอีกไม่ได้ น้ำไหมพี่ เกิดมาจากน้ำ
น้ำ น้ำอยู่ไหนวะ
น้ำดูไหนนั่นแหละต้องทำน้ำต้องทำจากฝน
ภู
ไม่ได้
ภูเขาไป
ภูเขาเหรอ
ดูธรรมชาติสุดละ
อืม
ไล่ต่อ ไข่
ไข่เหรอ นี่ไม่เป็นมันจะเป็นตัวอะไร
ไข่ พวก อ้าว พายุ กูเอาตามแบบ ดูธรรมชาติที่สุดก่อน
อืม
อะไรต่อ กังหัน
กังหัน
ปัดไข่กูแตกซะบ่อ เฟือง
เราก็ลองไล่คิดลงไปก่อนแล้วค่อยมาจำ step เหมือนเมื่อกี้ดีกว่านะพี่เนาะ
ใช่ถูกเดี๋ยวก็ไปเจอเองอะ
มาไล่ step อืม
โอเค
อ้าวหายกังหันแตก
เริ่มใหม่จ้า
เริ่มใหม่
แสดงว่ากังหัน แป๊บนึงนะ การที่จะทำให้กังหันไม่พังต้อง กังหันต้องมา แป๊บนึงนะเฟสแรกมันอะไรวะกังหัน ท่อ ภูเขาลม กังหันต้องมาก่อนมาก่อนสามอัน
กังหัน
เพื่อจะให้กังหันไม่แตะ
อืม
ไม่รู้ ที่คิดว่าถูก
เอาใหม่
อ่า อ่ะเอาอันแรกก่อนเลยแบบโง่ๆก่อนเลยปะ กดไปให้เขาเรียกกดให้จบก็ได้อะ
อืมกดให้จบดูหน่อยแม็กไหม
กดให้จบ
ลม
ลม อืม ลงไปแม่งมั่วๆไปก่อน
ลงในที่แม่งแบบใกล้เคียงกันที่สุด
อ้าวกดไปไม่ไกลเคียงแล้วสักหนึ่งอัน
กังหัน ไอ้กลมๆมันคือลูกอะไรพระอาทิตย์เมื่อกี้มันเป็นพระอาทิตย์อะ
เดี๋ยวอาจจะเป็นพระอาทิตย์อีกรอบอ่ะ
อืม
เนี่ยพายุกูจะไปไหนเนี่ย ลงให้จบลงให้จบ
ไอ้อืม ตอนนี้ไม่มี
อ่ะ
อ้าว อ่ะ
พายุหายไปแล้ว
มันไปเลย
อ่ะ
เพราะไม่มีเสาให้หาไปหา
อ่ะ
ฝนตก น้ำท่วม
อันเนี้ยพี่คิดว่าถ้าไม่ใช่ฉากนั้นน่าจะเป็นจานดาวเทียมที่ว่ามันอัพที่เราดูกันอะ
อืมอ่าใช่พี่เนาะฉากแรกมันเป็นจานดาวเทียมก่อนที่เราจะไปก่อนที่มันไปเป็นจานใส่ไข่
ใช่ เออ อย่างเนี้ยพี่เอาไว้ข้างหลังเลยไอ้ที่บินอะ
อืมไอ้บินบิน รอบนี้ไอ้จอเหนือรอบหนึ่งมันเหมือนมันเคยเป็นแบบจอทีวีพี่แบบจอทีวีซ่าๆมันจะมีรอบหนึ่งอ่ะ
เออ เอา ลง
มันเป็นหลายๆอย่างเลยเว้ย
อันนี้ก่อน
บันได วงกลม หุ่นยนต์แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันก็ทรงดีอยู่นะ
มีสีเขียว
นี่
มีน้ำนี่อะฉากน้ำเหรอ
โอเคจบเลย
น้ำไฟ ลมจบเลยเนี่ยโอ้โห
อ่ะแสดงว่าถูกนะเนี่ย
โอ้
แสดงว่าภูเขาถูกนะเนี่ย
จาน ภูเขา
ภูเขามาถูกทางนะเนี่ย
อืม
อ่ะภูเขา
ไอ้ลูกส้มๆนั่นตกลงมันคืออะไรเมื่อกี้ มันไม่ใช่พระอาทิตย์แล้วนะรอบนี้ใช่ไหม
ใช่มันเป็นเหมือนต้นพระอาทิตย์อะเป็นเหมือน หอคอยพระอาทิตย์อะ
อืม มันเป็นแบบ เต่ายาวๆขึ้นไปแล้วข้างบนมันเหมือนบ้านคนนะพี่ไอ้ดราก้อนบอลอะ
อืมงั้นแสดงว่า
บ้านชาวดาวดามิกอะ
มันเหมือนไอ้นี่เว้ย เหมือนภาคโกเหมือนภาคแรกที่เราเล่นกันอะ RPG อะ
อืม
แสดงว่าเราต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างก่อนอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วให้เหมือนแบบเกมมันเดินไปแบบอารมณ์เหมือนไข่ฟอกเอ้ยไข่ฟอกไข่ฟักออกไปแบบแล้วก็ทำนู่นทำนี่อะ
สิ่งปลูกสร้าง อืม ไปครับ อืม
เป็นไปได้ เอาเสางั้นเอาเสาก่อนหรือเอาหุ่นยนต์ก่อน
เสา เอากลมๆก่อนไหม
อะจัดไป
แล้วก็ต่อด้วยสี่เหลี่ยม
อะ แล้วก็
อะเริ่มมาแหละแล้วก็ อะไรนั่นแหละ
เอา
ก็สิ่งที่มันแบบมันใกล้กันที่สุดไข่
อะจัดไป
ที่แบบไม่มันไม่เกี่ยวกับเหล็กเลยอะที่มันไม่รู้ไม่มีเหล็ก
ไข่
พายุ
พายุพี่คิดว่าอย่าง
พายุอืม
ท่อก่อนไป
ก็
แล้วก็ เฟือง
เปลือง
เดี๋ยวเราลงพายุหลังเฟืองเพราะว่าเดี๋ยวให้เฟืองโตก่อน
อ่านี่ไงไปทำฝน
อะ พายุ
อืมฝนตก
แล้วก็อันนี้
อืมอันนั้นโตเต็มวัยแล้วนะนี่ไง
เฮ้ย
อัพอุ้ยอัพจะอยู่
แล้วก็ อะไรก่อนดีวะอ่ะ ก็บันไดไปเผื่อจะมีแบบมี
บันได
ไอหุ่นยนต์ไปยกบันได
อุ้ยนี่ไงต้นไม้เหรอ
เออ ทรงดีน่ะ
ต้นไม้อืม
จานดาวเทียมไป
ไอ้ทีวีมันเอาไปทำอะไรวะเนี่ยเราทีวีไปท้ายสุดเลยไม่ดูไม่น่าทำอะไรได้
ได้ อ้าว
นี่ อ้าวเจ๊ง
อ้าว เอานี่ไง
นี่ไงตัวอะไรยาก
น้อง
เอาน้องไปเลี้ยง
อ่ะ เฮ้ย อันนี้ดีนะ
เฮ้ย ไปนอกโลก โอ้
เฮ้ยอันนี้ตันสี่เลย
มาแล้ว ทาง ท่อถูกภูเขาถูกแสดงว่าภูเขามันต้องเป็นไปเป็นน้ำถูกแล้ว
อืมต้องเป็นอันแรกเพราะว่ามันอัพเก็บไปจนสุดท้ายเลย
อืม
ภูเขา เอ้ยหุ่นยนต์ หุ่นยนต์มันเลเวล9ปกติเลเวลตันน่าจะเป็นเลเวล10พี่คิดว่าอาจจะเป็นหุ่นยนต์ก่อนลูก
อืม
ไอ้ลูกกลม
รอบนี้บนไดมันสูง
ๆใช่ก็จะเป็นเขา เขาไอ้สี่เหลี่ยม กลมๆหรือ รอบที่แล้วอะที่ไอ้พายุมันไม่ไปโดน กังหันเพราะ
ไม่เป็นเสา
เออเพราะว่ามันโดน
กังหัน
ลาวาหรือว่าเราต้องต่อให้บันไดมันยาวขึ้นวะ
อืม นั่นสิพี่
อ่ะไป
ลองบันไดก่อนเลยไหมล่ะ
อันสี่
เอาไว้แรกสุดเผื่อจะ
อันแรกน่าจะต้องภูเขาอยู่แล้วอ่ะ
อ่า ภูเขา ลูกกลม
แล้วก็กลม
แล้วก็ลูกเหลี่ยมลูกกลม
บันได
บันได
แล้วก็ เฟืองไว้หลังดีกว่า
ก็เฟืองไข่ไหม เมื่อกี้เราลงอะไรนะพี่
ไข่เวล8ป่ะเมื่อกี้
ไข่ หรือไข่หรือท่อก่อน ลองไข่ไหม
ไข่
ท่อ
แล้วก็ท่อไหนท่อกลมเหรอ
ใช่ท่อกลมพี่ ท่อกลมมันเอาไว้พ่นไอ้ปูดปูดกลมๆออกมาที่ไปแล้วทำไมเรื่องนี้ฝนยังไม่มาวะ
เออว่ะหรือว่าเราลงช้าไปเหรอ
อื ม
เราก็ยังไม่ได้ลงกังหัน
หรือว่าจะลองลงกังหันเลย
อืม
พวกลงเฟืองก่อน
พี่ลงเฟืองไปแล้ว เดี๋ยวเราลองดูผลลัพธ์ก่อน ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราต้องมาลง
อืม
เดี๋ยวดูเอ้ยนี่ไงมาแล้ว
นี่ไง มาแล้วฝน
อ่าก็ปล่อยนี่เลย
อืม อู้เนี่ยสูงขึ้นกว่าเดิมนะพี่เกือบสุดจอ
ว่าชัวร์เนี่ยอะในเมื่อมันสุกแล้วพี่ก็ลงพายุเลย
เอากังหัน โอ้รอบนี้แสดงว่า เราต้องเอา อะอะไรแหละมีสามอย่างจานไหมดูแบบ
พี่พี่ว่าจาน
ให้ไข่ใส่จาน
พี่ว่าจานมันสองรอบก็อัพเว้ยอะลงอันนี้ก่อน
อืม นี่มันคืออะไรรอบนี้
เพราะว่าเราต้องรอให้มันซ่า
เนี่ยไข่แตก อืม
เพราะทีวีจอมันซ่าถูกต้องปะที่เอ็ดบอก
ใช่พี่ใช่พี่มันจะมีรอบหนึงที่บอกทีวีจอมันซ่า นี่อ่ะโอ้โหตัวอะไรเป็นวะเนี่ย
นี่ไงจบแล้ว
หุ่นยนต์
easy แล้วดูทรง
เนี่ยบินออกไปนอกโลก
จบ
ไข่ยังไม่แตก
เออว่ะ
ไข่แตกเป็นตัวอะไร
เอาไข่แตกแล้วนี่ไง
อ๋อนี่ไง
นี่ไง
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 นี่ไงมาซ่าจริงด้วย พอถูกทางพี่ถูกทาง
ถูกทางแล้วแสดงว่า ไอ้
ว่า
ภูเขาถูกแล้ว
เขา
ภูเขาถูกหรือว่า มันแค่ไอ้นี่วะ แค่สลับกันตอนหลังเหรอที่ว่าเอ็ดบอกว่า
อืม น่าสลับ
จานก่อนอะ
จาน
จานก่อนจออะ
จานของ อืมลองไหม
ทางดีแล้วแป๊บนึง ภูเขา
ภูเขา
กล่องเหลี่ยม
วงเหลี่ยม
กลม
ลูกกลม
บันได แล้วเมื่อกี้อะไรต่อไข่
ไข่ใช่ไหมพี่
ไข่ แล้วอะไรต่อไข่วะที่เอสบอกพี่อะอ๋อท่อ
พ่อเหรอ
ท่อ เปาะ
แล้วก็พายุไหม
แล้วก็ พายุ แล้วก็เฟือง
ก็เฟือง
หรือว่า เราต้องลงเฟืองก่อนเว้ย ลืมไปเพราะว่าถ้าเกิดพายุไปชนบันไดแล้วมันกลับมาเฟือง
อืม
ป่ะอ่ะไม่ต้องได้แหละ
อ้าวไม่
แล้วก็
แล้วก็
จาน
เมื่อกี้พี่ลงจานใช่ไหมหรือกังหันก่อน
เมื่อกี้พี่ลงไอ้นี่ก่อนจอ
จออ๋อ
จอก่อนจาน
ไอ้นั่นขึ้น
เชี่ยพี่ลืมลงกังหัน
อืม ก็ยิงไอพ่น ไอจอดูเหมือนเอาไว้ดักสุดไหมพี่
นั่นไง
ต้องให้ไอจานมันอัพมาปะเพราะไอจานมันยิงมาจอไหมที่มันเหมือนจอมันซ่า
ใช่
ลองไม่ลองเอาให้เสร็จก่อนไหม
เออ
ลองเอาไอพ่น
เนี่ยเพราะว่ากังหันเราไปละ
อืม
แล้วก็อันนี้
อ๋อแล้วรอบนี้ไอ เหมือนดาวเทียมเราไม่ยิงนะฮะ
ใช่เพราะว่าไอ้นี่ด้วยกังหันเราไม่มีไง
อืมเอาไม่ใช่
ถูกละถูกละแนวเดิมแนวเดิมแต่พี่คิดว่าอาจจะต้องเป็น
บันได
พอหลังจากบันไดอ่ะ บันไดปุ๊บเราต้องลงไข่เลยใช่ป่ะพอไข่แล้วต้องเป็นเฟือง
อือหือ
ไม่ก็ต้องเป็นท่อเฟืองอ่ะต้องลงก่อนพายุ
อืม
ชัวร์ ไป
อ่ะ
เขา ไอ้นี่ ไอ้กลม
ไอ้กลม
บันได ไข่ แล้วก็อะไรต่อวะเมื่อกี้เราลงท่อหรืออ๋อเราลงพายุก่อน
ไข่
แต่รอบนี้เราต้องเป็นท่อแล้วก็ต้องเป็นเฟือง
เป็นท่อ เฟือง ว่าเรื่องของเฟืองแล้วลงพายุถูกไหม
ใช่เป็นเฟืองแล้วเราก็ลงไอ้นี่ก่อนเปล่าวะ
อืม
เฟืองแล้วเราลงกังหันหรือเราลงพายุก่อนวะ
เฟือง ลองลง
พี่ลืมอ่ะ
กังหัน
กังหัน
เอ้ยลองลงพายุแล้วกังหันไหมพี่อ่าเอาเพื่อเราแล้วกังหันต่อ
นั่น โอเคเราจะจำไว้ว่าถ้าเกิดรอบนี้ผิดเราจะลงพายุโอเคปะ
พายุโอเคพี่แล้วลงกังหัน
พายุ พายุแล้วกังเอ้ยกังแบบ กังหันแล้วก็พายุรอบหน้าต้องเป็นพายุแล้วก็กังหัน
ลงจานไป อ่าพายุกังหัน
โอเค
อะไรลงจานนะพี่
จาน
ไอ้สี่เหลี่ยมมันดูไม่มีประโยชน์เลยไปเอาไปไว้ท้ายสุดเลยไอ้นั่นจานเราเทียมเรายังไม่อัพ มันไม่น่าจะยิงไปที่จอ
อืม
น่าจะต้องให้แบบเหมือนแบบไอ้จานดาวเทียมเราอัพ
อันนี้ ไอ้ตรงตูดที่จริงมันก็มีอัปเกรดนะเหมือนไอ้ผ้าไอ้ฉาก
แล้วก็
secret ที่เราเจออะ
อืม เนี่ยรอบนี้เนี่ยรอบนี้น้องโตอันนั้นโตแต่ไข่ไม่แตก
อ่ะ
ไข่ไม่แตกไข่ไม่น่าจะเต็ม อะไข่แตก
ไป นี่ไง
เนี่ยมันต้องให้ลมเนี่ย พอลมมันไปที่กังหันปุ๊บ
เออบิน
จอมันซ่า
ถูกอ่ะโห
แล้วก็ลง
ไอ้อะอันนี้ดูยากกว่าอีก หรือที่จริงอะอันนี้มันคือ secret แล้วอันนั้นมันดูมันคือปกติวะเพราะว่ามันฉากแดงๆเหมือนกันอะ
เออ นั่นสิพี่
แต่นี่ขึ้น max ธรรมดาน่าจะอันนั้นแหละ
อืม อันนี้ดูธรรมดากว่าเมื่อกี้เนาะ
อืม อันนั้นคง secret แหละ ไอ้เราจบ
อืม
secret ได้ก่อนธรรมดาวะคืออะไรวะ ไอ้อย่างนี้ตอนตัดคลิปลงคืออะไรเอา secret ลงก่อนเหรอ
เรีเอาจิกลงก่อน